มาพี่น้องต่ออีพีสอง พออีกแล้วสองดอก เห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้องนี่ กำลังขึ้นมางามขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ เก็บ เอ้ยเหมาะเหมาะเหมาะ เก็บเลยพี่น้องอึ๊บ ยังหาพี่น้อง ปลาเห็ดกับสิโอ้นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย อืมคือดอกใหญ่แท้ บอโทเท่าเราบ่น้อ อืมดอกบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เอ้ยเบิ่งขา อึ๊บ โอ้แข็งอยู่พี่น้อง นี่ อืมขายาวขนาด มีดบ่ โอ้ยหักจ่อยโอ้ย อุ้ย แดดกำลังออกพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้อันนี้เถาแล้ว บื้อ เรียบร้อย วาดหอมขนาดพี่น้อง ตลบอบอวนเลยกินหอม อึบ อึบอึบ ปาดกิน หอมหอมหอม ย่างหาก่อนพี่น้อง โอ้ใบตองมันหนาพุด เอาภาพบรรยากาศหนองน้ำมาให้เบิ่งพี่น้อง หนองน้ำกลางป่าเด้พี่น้อง หนองบักใหญ่หนึ่ง ไหน เดี๋ยวดูก่อน โอ้พอเห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดงเห็ดแดง อ่ะ เก็บเลย สองดอกงามๆเลยพี่น้อง
เห็ดป่านี่งาม แป๊บนึงขออนุญาตดูก่อน
ได้หลายก็ได้อยู่ พระเจ้าหาเห็ดพี่น้องคน รอบมาเต็มถังหันละ ก็ได้หลายพี่น้อง
โอ้ได้เต็มถัง
เดี๋ยว นะขอขอกันมา
บ้านกำจี
เนี่ย ถึงบ้านถึงจี
บ้านก็มีค่ะ
โอ้มึงพี่น้องเพิ่นหมานแล้วพี่น้อง นี่ เออ หมานแล้วหมานแล้ว ปิกบ้านได้ละกะ
เมื่อแล้วนะกะ
<laughs> อันนี้มาซอยเห็ดลม ได้เต็มถังนั่นละ
เอาที่เราเคยได้น่ะจ้ะ
ฟาดเบิ่งน้อง
อยู่บ้านไหนจ้ะ
บักสมโมง ทางเหนือเพิ่นสิเอิ้นสมป่อง
มันเริ่มจะบาน
ยอดงามงามพี่น้องบักสมโม
แต่ว่าวันซืนกัน
เต็มอยู่พุ่น เอาพี่น้องพอแล้วเห็ดก็จีกำลังงามเลย สองดอกสามดอกสามจีพี่น้องนี่ เอาเก็บ กำลังเกิด อืม งาม ออกสวย ตั้งไหน
ไม่ไหว
พออีกเลยพี่น้องดอกหนึ่ง อืม
โอ้
น้ำน้ำ โอ้ขาอ้วนขนาด พี่น้องอีกสองดอกบักใหญ่เลยนี่ ปุ่นเก็บทั้งปุ่นมาก่อน เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย มาเอาไปปนเด้อ อืมดอก
จี
อืมอันนี้กำลังโผล่ นี่ กำลังโผล่ จุ่มมัน
ดูก่อนดูก่อน เราจะออก
ปลาไม่เห็นเบิ่งพี่น้อง อีพีสองพี่น้องได้หลายเติบอยู่ในนี้นำ สรุปผลงานมื้อนี้ ได้พอปนพอแจวอยู่พี่น้องอ่ะคลิปนี้ไว้สนิทก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีสานเหนือพาเลาะในเด้อพี่น้อง บายบายพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง